kodomo.
ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรจะพาน้องมาหาหมอฟันตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้น นะคะฟันน้ำนมซี่แรกมักจะขึ้นตอนช่วงอายุประมาณ6เดือนถึง1ขวบ พอเห็นฟันขึ้นมาสัก หน่อยนึงก็พามาได้แล้วค่ะจริงๆแล้วคือเราต้องการที่จะพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่มากกว่าถึงวิธีการดูแลไม่ให้ฟันผุนะคะเพราะว่าพอฟันเพิ่งขึ้นใหม่ฟันทุกคนจะยังสวยอยู่เราก็จะดูแลให้ฟันน้องสวยอย่างนี้ไปตลอดนะคะ ก็จะมีเรื่องที่ต้องพูดคุยก็คือการทำความสะอาดก็จะแนะนำว่าวิธีแปรงฟันเช็ดเหงือกยังไงนะคะแล้วก็พอเมื่อน้องมีฟันเยอะซี่ขึ้นก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ทำได้ถนัดมากขึ้นทีนี้เด็กๆอะค่ะเวลาหาหมอฟันครั้งแรกทุกคนก็ร้องไห้แต่จริงๆน้องเล็กๆช่วงขวบปีแรกบางคนเขาก็ไม่ร้องด้วยความที่งงๆก็ตาแป๋วให้หมอตรวจฟันค่ะนะแล้วก็ซึ่งใช้เวลาแป๊บเดียวมากน้องเพิ่งมีฟันนะคะทีนี้งั้นครั้งแรกคุณพ่อคุณแม่ก็จะพอทราบว่าโอเคหมอทำอะไรงั้นพอครั้งต่อๆไปที่น้องมีฟันเยอะซี่ขึ้น หมอใช้เวลานานขึ้นในการตรวจฟันนานขึ้นอีกนิดหน่อย คุณพ่อคุณแม่ก็จะโอเคแล้วรู้แล้วว่าสเต็ปของหมอเป็นยังไงก็จะไม่เครียดนะคะแล้วก็พาลูกมาทุกๆ6เดือนเป็นประจำค่ะเพื่อมารับคำแนะนำว่า ในแต่ละช่วงวัยเขาจะมีข้อที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษตรงไหนบ้างหมอก็จะดูว่าฟันเรียงตัวเป็นยังไง รูปร่างฟันตรงไหนที่มีความเสี่ยงว่าจะแปรงยากแล้วก็จะผุง่ายก็จะบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะรวมทั้งการทานนมว่าเราจะเลิกทานนมเมื่อไหร่การทานขนมอะไรที่ทานได้ทานไม่ได้จะทานแล้วเนี่ย ทำยังไงหลังทานเสร็จ พวกนี้ค่ะรวมทั้งเรื่องการส่งต่อเชื้อแบคทีเรีย นะอย่างเวลาเราเป่าอาหารเราชิมอาหารเนี่ยเราควรทำไหมเราควรจะเคลียร์ช่องปากถ้าเป็นพี่เลี้ยงนี่เราไม่ให้ทำอยู่แล้วเพื่อเราจะไม่ส่งต่อเชื้อโรคต่างๆที่มาติดต่อกันได้ทางน้ำลายให้ลูกด้วยประมาณนี้ค่ะสิ่งที่จะพูดคุยกันแล้วก็หมอก็จะประเมินว่าน้องแต่ละคนมีความเสี่ยงต่อการเกิดฟันผุมากน้อยแค่ไหนให้ด้วยนะคะ
Kodomo.